มื้อนี้ก็มาท่งครับ ผมมีอย่างไรไม่มีอะไรเยอะครับ มาทุ่งนามาเห็น ต้นกระทุ่มครับ สูงประมาณ3.50 เมตรครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่จริงครับ วัดรอบวงน่าจะได้เมตร ครับโอ้โห ถ้ามาเสียบใส่เลยนี่ ใส่ยอดเลยนี่เอายอดมาเสียบใส่เลยนี่ ต้องสวยแน่ๆครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ เมตรหนึ่งได้อยู่แล้วครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลย โอ้โหย้อนแสง ใหญ่ครับสวยด้วยครับพุ่มสวยด้วย ต้นนี้โอ้โห ไม่มีใครสนใจอยากซื้อบ่นี่ โอ้ ใหญ่ครับ ถ้าได้ต้นนี้นะครับ เสียบยอดรับรองได้เลย ได้หลายยอดแน่ครับ เพราะมันเป็นพุ่มแล้วครับ ดูครับกิ่งครับดูกิ่งครับ ดูกิ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7กิ่งใหญ่ ต้นใหญ่ครับ ข้างล่างก็มีนะครับนี่กระทุ่มนานะครับ คลิปนี้ มาดูเฉยๆครับ มาดูกระทุ่มนาครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่จริงครับ ครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ พอดีลงมาทุ่งนาครับ มาเห็น ต้นกระทุ่มต้นนี้ ถามว่าขายเจ้าของขายไหมถ้าถามซื้อนี่ต้องขายแน่ๆครับ บรรยากาศครับ ต้นใหญ่ครับ ครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาลงให้ดูครับต้นใหญ่จริงครับ